จะพูดแบบหมดเปลือกเลยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะลองใช้เครื่องสำอางแบรนด์แบรนด์นี้ดูเนาะรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน พวกหลุมสิวอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่ได้สามารถแบบเบลออะไรได้ขนาดนั้นนะคะทั้งกันน้ำทั้งกันเหงื่อขนาดนี้ แต่ว่าแพนด้าได้ยังไง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ก็อยากจะมารีวิวเครื่องสำอางแบรนด์คนไทยนะคะ ที่ดังมากใน TikTok คนรีวิวคือเยอะมากนะคะ ทั้งราคาและคุณภาพ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะฟ้าเลยหยิบยกมาทั้งหมด สอง ตัวนะคะ ที่จะมาลองใช้นะคะ เครื่องสำอางแบรนด์นั้นก็คือทาดา pala นั่นเองค่ะ นั้นฟ้าขอมาพูดถึงรองพื้นก่อนละกันเนาะ คำเคลมของรองพื้นตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่บางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ เน้นเป็นงานผิวปกปิดในระดับปานกลางนั่นเองค่ะ ลุคที่ได้นะคะก็จะเป็นลุคผิวกึ่ง matte นะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันแล้วก็น้ำหอมนะ ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนัง และไม่ก่อให้เกิดสิวนั่นเองค่ะ ฟังแค่นี้ก็คือแบบโอ้โหมากแล้วใช่ไหมทุกคน เรามาพูดถึงมาสคาร่ากันบ้างดีกว่า มาสคาร่าของแบรนด์ pala ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นมาสคาร่าที่กันน้ำกันเหงื่อไม่เลอะ ติดทนยาวนานถึงตลอด สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะทุกคน พอปัดปุ๊บนะคะ ขนตาจะเรียงเส้นดูเป็นธรรมชาติ ยิ่งปัดขนตาดูยิ่งยาวขึ้นไปอีกค่ะทุกคน บอกได้เลยว่าน่าลองใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเครื่องสำอางแบรนด์ pala ดีอะไรยังไงก็ไปลองใช้กันดีกว่าจ้า โอเคค่ะทุกคนเจอกับฟ้าหน้าสดแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้หน้าโทรมมากๆนะคะ มีทั้งสิวแล้วก็รอยสิวด้วยนะคะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้เครื่องสำอางของแบรนด์ pala กันนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงเนาะ แต่ขอพูดก่อนเลยกันนะคะว่าตัวฟ้าเองอะเคยอัดคลิปลองใช้เครื่องสำอางแบรนด์ pala ไว้แล้วนะคะ แต่ไฟล์งานมีปัญหาค่ะทุกคน จึงทำให้ฟ้าต้องมานั่งอัดคลิปและก็ถ่ายใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะพูดแบบหมดเปลือกเลยนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่อยากลองใช้เครื่องสำอางแบรนด์แบรนด์นี้ด้วยเนาะ ฟ้าจะใช้เป็นพัฟ cushion นะคะ ในการช่วยเกลี่ยนะ เพราะว่ามันจะแบบว่าง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ส่วนเบอร์ที่ฟ้าใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นเบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะทุกคน ฟ้าลังเลอยู่เบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับเบอร์ หนึ่งศูนย์สาม ไม่รู้จะใช้เบอร์ไหนดี ก็เลยเออ เลือกมาสีสว่างกับผิวตัวเองมาเบอร์หนึ่งแล้วกันเนาะ ไม่ถึงกับเบอร์หนึ่งหรอก คือมันอยู่กึ่งกลางระหว่างเบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งศูนย์สาม ก็เลยเลือกเบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อกันว่าแบบเฮ้ยมันจะ drop ในระหว่างวันไหมหรืออะไรไหมประมาณนี้จ้ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ลงรองพื้นเสร็จแล้ว คือแป๊บเดียวผิวหน้าคือ matte ไปเลยเห็นปะคือเหมือนฟ้าลงแป้งไว้เลยอะ แล้วคือบางเบามากนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาใช้มาสคาร่านั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ไปแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ปัดมาสคาร่านั่นเองเนาะ เดี๋ยวมาสคาร่านะคะ ฟ้าก็จะมาใช้ของแบรนด์ pala นะ เป็นมาสคาร่าที่ปัดง่ายมากๆ และดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคน ขอตัวดัดขนตาแป๊บนึงนะจ๊ะ ยังไม่ได้ดัดเลย ปัดเลยจ้ะ ซูมมาใกล้ๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่า เออ ขนตาเป็นอะไรยังไงเนาะ นี่เลย ดูธรรมชาติมากๆอะทุกคน ดูเหมือนแบบขนตาฉันยาวตั้งแต่กำเนิดเลยจริงๆ และที่สำคัญคือขนแปรงเขาเป็นเหมือนหวีอะทุกคน ซึ่งมันก็ง่ายต่อการปัดมาก แล้วขนตาก็จะเรียงเส้นแบบธรรมชาติ ดูดิ เห็นปะ ขนตาดูยาวแบบธรรมชาติมากๆเลยอะ สามารถปัดซ้ำได้ให้ขนตาดูยิ่งยาวขึ้นได้อีกนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะปัดขนตาล่างด้วยค่ะทุกคน ขนตาล่างฉันก็มีอยู่น้อยนิดเหลือเกิน <laughs> ปัดทีก็คือเล็งทีนะคะ กลัวเลอะประมาณนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ complete look ด้วยเบาๆใสๆแบบนี้เลย ด้วยเครื่องสำอางของแบรนด์ pala นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันดีกว่าจ้า เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ ต้องขอย้ำอีกรอบนึงนะคะว่าตัวฟ้าเองเคยใช้รองพื้นกับมาสคาร่าแบรนด์แบรนด์นี้มาแล้ว เคยอัดคลิปไว้แล้วด้วยทุกคน แต่ไฟล์งานคือเสียนะคะ จึงทำให้ฟ้าได้ทดลองใช้มาแล้ว ได้รู้แล้วว่าเฮ้ยสองตัวนี้มันดีอะไรยังไง เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะลองใช้เครื่องสำอางแบรนด์แบรนด์นี้ดูเนาะ จะพูดแบบหมดเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าเสียตังค์เองนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่า ขอพูดถึงรองพื้นก่อนละกันเนาะ รองพื้นของเขามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ พูดถึงข้อดีก่อนละกันเนาะ ข้อดีของรองพื้นแบรนด์นี้นะคะ เป็นรองพื้นที่บางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ คุมมันได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ความมันที่ได้ออกมาก็จะเป็นความฉ่ำความ ผิวสวยอะทุกคน บอกได้เลยว่าความฉ่ำที่ดูสวย ผิวดูสวยมากเลยอะทุกคน แถมกันน้ำกันเหงื่อได้แบบดีมากๆเลยนะคะ แล้วมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่า จะบอกว่าข้อเสียของแบรนด์นี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ใช่ว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลย มันสามารถแก้ไขได้นะคะ อย่างเช่น การปกปิดของเขานะคะ อย่างที่บอกไปเขาเน้นเป็นงานผิว ปกปิดได้ในระดับบางเบาจนถึงปานกลางนะคะ พวกรอยสิวแบบพวกรอยดำเนี่ยทุกคนก็ไม่สามารถปกปิดอะไรได้ขนาดนั้น ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยได้นั่นเองนะคะ เนี่ยคือวิธีการแก้ไขนะคะ แล้วก็พวกรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน พวกหลุมสิวอะไรเงี้ย ก็มันก็ไม่ได้สามารถแบบเบลออะไรได้ขนาดนั้นนะคะ ก็ใช้ primer ช่วยได้อีกเช่นกันนะคะ และที่สำคัญเลยรองพื้นแบรนด์นี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า matte ใช่ไหมทุกคน มันแห้งไวมาก เพราะฉะนั้นเวลาการใช้อ่ะ มันต้องรีบหน่อย ไม่งั้นมันแห้งไว จ <laughs> ริงๆเหลือเกินนะคะ เอาล่ะ ข้อเสียก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับรองพื้นของแบรนด์ pala นั่นเองเนาะ ส่วนมาสคาร่าของแบรนด์ pala นั้นก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าส่วนตัวเอ็นเชียร์เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบทั้งคุณภาพแล้วก็ราคาคือสมชื่อเขาจริงๆนะคะ ข้อดีของเขาเลยก็คือเป็นมาสคาร่าที่ปัดปุ๊บขนตาดูยาวและเป็นธรรมชาติมาก ไม่จับตัวกันเป็นก้อน เพราะว่าขนแปรงเขาเป็นขนแปรงแบบหวีใช่ไหมทุกคน มันจะซอกซอนแบบอย่างนี้เลยอะทุกคนเข้าใจปะ และที่สำคัญคือเป็นมาสคาร่าที่กันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ แต่ข้อเสียมันก็คือแบบจะงงๆกับฟ้านิดนึงนะทุกคน เพราะว่าข้อเสียที่ฟ้าเจอมาและได้ใช้มานะ คือแพนด้า ไม่เข้าใจทำไมถึงแพนด้าเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าทั้งกันน้ำทั้งกันเหงื่อขนาดนี้ แต่ว่าแพนด้าได้ยังไง แต่กว่าจะแพนด้าก็คือหลายชั่วโมงมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณภาพแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลกันเยี่ยมค่ะ พูดถึงราคาก็มาดีกว่า ต้องบอกกันเลยว่าราคาคือน่ารักกระชับมิตรกระเป๋าตังค์เรามากๆเลยนะคะ อย่างรองพื้นขวดนี้นะคะ ราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้า บาทนั่นเองทุกคน มาถึง สามสิบ กรัมกันเลยทีเดียวนะคะ มีให้เลือกหลายเฉดสีด้วยนะคะ มีถึง หก เฉดสีกันเลยทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับเฉดสีของคนไทยมากๆเลยจ้า ส่วนมาสคาร่านะคะ ราคาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทนะคะ มาถึง หก กรัมกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน บอกได้เลยว่าต้องลอง จึ้งมากจริงๆจ้า ส่วนหาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ส่วนตัวแล้วฟ้าซื้อมาจากใน TikTok Shop นั่นเองนะคะ ทุกคนแปะตะกร้าไว้เยอะมาก search คำว่า pala ก็เจอแล้วจ้ะ ส่งท้ายคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรองพื้นที่คุณภาพแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองซื้อได้ลองใช้ดูนะ บอกได้เลยว่าเป็นมิตรภาพกับกระเป๋าตังค์แล้วก็คุณภาพก็คือเลิศสมชื่อเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะ เวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดวันนี้ก็ไปแล้วบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ.